แล้วตอนนี้เราไปร่วมทำบุญวันเกิดกับน้องรอนสุดแซบที่บอกว่าแซบหลังๆเขาก็มีการเข้าฟิตนงฟิตเนสบิวร่างกาย
ใช่ ใช่เห็นรูปใน Instagram นี่แบบว่าหน้าท้องแบบมาแล้วนะ
มันต้องอย่างนี้สิ ต้องขอปรบมือนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นประจำทุกปีค่ะ ที่น้องรอน ภัทรภณเนี่ยจะต้องนำทีมแฟนคลับของตัวเองไปทำบุญวันคล้ายวันเกิด คือจริงๆนะเกิด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่สาเหตุที่ปีนี้น้องรอนจะต้องเลื่อนมาอีกนิด เพราะว่าติดภารกิจละครเวทีค่ะ งานนี้กลุ่มแฟนคลับที่ยังคงเหนียวแน่นมากว่า ห้า ปีนะคะ ก็มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์เก้ารูป ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ร่วมเปิดโต๊ะค่ะเชิญแฟนๆนะคะมาร่วมทำบุญกันด้วยนะคะกับโครงการดีๆเพื่อหารายได้นะคะช่วยเหลือกับทางโรงเรียนบ้านขมิ้นจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้เจ้าตัวหนุ่มรอนก็บอกว่าไม่ได้ซื้ออะไรให้พิเศษให้กับตัวเองเลยแต่ว่าจะมีความสุขกับงานแล้วก็ตั้งใจทำงานแบบมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อครอบครัวโอ้ยน่ารัก
อืม
ครับปีนี้อายุครบ ยี่สิบสี่ ปีครับ ใช่แต่ว่า จริงๆแล้ววันเกิดผมเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาครับผมที่ผ่านมาแต่ว่าวันนั้นเนี่ยตรงกับวันที่มีการแสดงละครเวทีครับ แล้วก็ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็คือทำงานแทบทุกวันเลย ก็เลยยังหาวันที่แบบจะมาร่วมทำบุญไม่ได้เพราะว่าผมเองตั้งใจว่าทุกวันเกิดครับจะมาร่วมทำบุญกับทางแฟนคลับ วันนี้ก็ว่างแล้ว ครับก็เลยนะครับจัดกิจกรรมในการที่เขาเรียกว่ารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาทำบุญครับเขาเรียกว่ามันเพื่อเสริมสิริมงคลในวันเกิด แล้วก็ผมตั้งใจว่าทุกปีเนี่ยเราจะเขาเรียกว่ารวบรวมครับรวบรวมเงินมาทำบุญ แต่ว่าตัวเงินตัวนี้เราก็จะดูว่ารายได้ที่เราได้มาเนี่ยเราจะไปช่วยเหลือที่ไหนบ้าง แต่ว่าอย่างปีนี้นะครับก็มีโอกาสมาทำบุญกันที่วัดพระรามเก้าครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งครับก็จะเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือของเรื่องของพิธีการบวชสามเณรฤดูร้อนนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำเงินครับไปช่วยบำรุงโรงเรียนครับบ้านขมิ้นที่จังหวัดอุบล มันอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายครับ แต่คือผมก็ตั้งใจ ตั้งใจครับว่าทุกปีถ้าเกิดเรายังมีมีโอกาสที่ มีคนมารักเรา ก็ก็ก็บอกตัวเองว่าเราก็จะเป็นเป็นศูนย์กลางครับในการกระจายกระจายข่าวแหละ แล้วก็อะไรที่เราทำได้เราก็จะรวบรวมครับ แล้วก็ช่วยเหลือ
เราเองแล้ววันเกิดปีนี้เรามีซื้ออะไรให้ตัวเอง
ทุกๆปีผมไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า ผมผมมองว่าเราผมมีความสุขทุกวันนะ อย่างอย่างแต่ละวันที่ผมมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมก็มีของขวัญให้ตัวเอง มีอะไรให้ตัวเองอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ผมก็มองว่า เราก็ดูแลครอบครัวครับ ผมก็หวังว่า เราอยากทำงานให้ดีมากกว่า แล้วก็หวังว่าโอกาสในเรื่องการทำงานมันจะเข้ามาเรื่อยๆครับ เพราะผมอยากทำงานไง เพราะว่าการทำงานมันต่อยอดทางเรื่องของประสบการณ์ของตัวเราเองนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามันก็มีรายได้มาให้ดูแลครอบครัวด้วย
ใกล้เบญจเพสแล้วเราคนเราเชื่อเรื่องพวกนี้หรือเปล่า
ผมเป็นคนเชื่อว่าถ้าเกิดอันไหนดีเชื่อครับ อันไหนไม่ดีไม่เชื่อ เข้าข้างตัวเองไหมไม่ก็ผมมองว่ามันอยู่ที่ว่า เราก็ทำดีทุกวันครับ สุดท้ายแล้วจะเกิดมันก็เกิด แต่ว่าก็ทำทุกอย่างอย่างมีสติมากขึ้นแค่นั้นเอง มันอาจจะ เป็นชงแบบดีก็ได้ใช่ก็พยายามคิดบวกกันแล้วครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยไปสนใจหรือไปไปโฟกัสตรงเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ผู้กองค่ะ
อ่ะก็ happy birthday ย้อนหลังร่วมไปถึงอนุโมทนาบุญด้วย
ใช่นะคะ คือเรื่องยอดไม่จำเป็นมันสำคัญที่จิตใจ ถ้าตั้งใจที่จะเออนำเงินนี้ไปถวายหรือว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไป